สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุล คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของคุณนะคะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวตุลเกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย ไพ่พลังงานนี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่มินลงคลิปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าตามหน้าไพ่นี้ มันสามารถโดดไปได้ถึง สามสี่ เดือน ไม่จำเป็นต้องเดือนธันวาเสมอไป แล้วก็พลังงานนี้แน่นอนละ มีวิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าเป็นพลังงานรวม บางทีมันอาจจะตรงแค่แง่มุมในบางส่วนของชาวตุลก็ได้ มันอาจจะตรงในแง่ไหน แง่ที่คุณเศร้า หรือแง่ที่คุณสมหวังนะคะ ถ้าคุณไม่ดีอะไรมา ขอให้ได้รับพลังงานที่ดีนะคะ มาดูกันเลย แต่ว่ามินว่าไพ่ของมินดีมาจากต่อเนื่องเลยตุลนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ควีนเหรียญเลย ตกตำแหน่งควีนเหรียญ คุณจะเก็บเงินเก็บทองได้เนาะ เป็นควีนถือเหรียญเลยไงนะคะ มีเงินอยู่กับตัวเนาะ มีโอกาส มีช่องทางในการทำมาหากิน มีช่องทางในการทำธุรกิจ มีโอกาสต่อยอดเล่นหุ้นเล่นอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้นะคะ ไพ่พวกนี้ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ หนึ่งเหรียญ คิงเหรียญ ถ้าคุณถามว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณไหม มินจะตอบว่านะคะ ถ้าพลังงานนี้นะคะ มันเป็นพลังงานรวมเนาะ มินอ่านตามไพ่แล้วกัน ถ้าคุณตอบว่าคนนี้คือคนที่ใช่ไหมนะคะ มินว่ามันเป็นคู่แมทกับคุณนะ คุณกับเขามันมีอะไรที่คล้ายกัน มีอะไรมุมมองที่เหมือนกัน คุณอาจจะได้เจอคนโสด เจอคนที่คล้ายๆกับคุณ เช่นทำธุรกิจ มีมุมมองในการปรับ ในกี ในการปรับ ในการเปลี่ยน ในการอาจจะเจอจากความรักที่จากการทำงานนะคะ ที่เข้าใจกัน สองถ้วยมันขึ้นน่ะเนาะ คุณจะได้พบรักใหม่สำหรับคนโสดนะคะ คนที่มีอะไรคล้ายๆกับคุณ คนที่จักรวาลนี้นะคะ มอบให้ คนที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่เราไป คุณมีแนวโน้มนะคะ คุณอาจจะมองถึงความรักที่จัติกเนาะ ไพ่ของคุณขึ้นมาด้วยนะ ชาวตุลอาบอกธาตุก่อนนะ คุณอาจจะคุยกับธาตุดินกันพฤษภมังกร ตุลลัคนาตุล ตุลลัคนาตุลเป็นธาตุคุณขึ้นมาเนาะ ธาตุดินก็บอกไปแล้วนะคะ กันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก สตาร์ชาวกุมลัคนากุม ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ คุณหวังถึงความรักที่จะอยากได้คนที่มากันร่วมสร้างอนาคตกับคุณได้คบกันยืนยาว ไม่จำเป็นต้องไม่อยากได้ละอะไรที่มันฉาบฉวย คุณมีพลังใจพลังกาย คุณมีเป้าหมายของชีวิต ถ้ามีความรักก็อยากมีเป้าหมายที่จะอยู่ร่วมกันมั่นคงอะเนาะ คุณหวังถึงตรงนั้น จักรวาลนี้นะคะ มาบอกว่ามาสื่อว่าที่ผ่านมาถ้าคุณโสดอะไรมานานนะคะ ท่านจะให้คุณได้พบเจอความรักหนึ่งถ้วย สองถ้วยเนาะ เป็นความรักที่รู้สึกว่าเรากับเขารู้สึกดีต่อกัน เข้าใจกัน มีทิศทางมุมมองที่เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน ถ้าคุณถึงว่าถ้าสมมติคุณคบกับใครมานาน มีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนทิศทางอะไรใหม่ เทสิ่งเก่าๆที่เราเคย มีทิฐิมีอีโก้อะไรต่อกัน คุณจะกลับมาหันใส่ใจกันแล้วได้คบกันยืนยาว ถึงโอกาสได้ขั้นได้อยู่ร่วมกันหรือมั่นหมายแต่งงานก็ได้สำหรับคนบางคนนะคะ แต่สำหรับบางคนที่ผ่านมาแน่นอนละความรัก อาจจะทิฐิมีอีโก้ต่อกันหรือความรักคุณน้อยใจ มีคนรักที่คุณเห็นไหมคะหกเหรียญถ้าตามในหนังสือเขาจะบอก balance แต่ที่จริงในหน้าไพ่อ่ะอ่านจากหน้าไพ่นะคะ มันไม่ balance เลย คุณอาจจะมีสอง choice หรือเป็น vice versa คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย คนที่คุณรัก เขามีสอง choice แต่เป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมเห็นไหม การแบ่งอีกคนนึงเยอะอีกคนนึงน้อย หรือเราทุ่มเทความรักให้ไป ไม่ได้กลับมาในความเท่าเทียม คุณน้อยเนื้อต่ำใจในความรักความสัมพันธ์นี้ อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวมินดูอดีตที่ผ่านมาให้นะตุล ในตรงนี้ในหน้าไพ่เนี่ยมันเริ่มดีแล้วนะคะ มีการกลับมาปรับความเข้าใจ เริ่มต้นอะไรกันใหม่ มีทิศทางที่มีความรักที่เท่าเทียมกัน ไพ่มันขึ้นมา เนาะนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างชาวตุลลัคนาตุลความรักของคุณ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคบกับใครมานานลงทุนลงแรงหัวใจ คุณอาจจะกำลังรอว่า รอว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้รอให้เขาชัดเจนรอดูสถานการณ์ รออะไรบางอย่างที่คุณเคยรอก็ได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาควีนดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน คุณรู้สึกเหนื่อย ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาคุณอยากจะตัดอะไรบางอย่างให้มันทิ้งไป เพราะว่าคุณเหนื่อยแล้วปัญหาห้าไม้เท้าอ่ะมันเป็นปัญหาเรื้อรัง บางคนปัญหาเล็กๆน้อยๆจนถึงใหญ่โตจนถึงเอาง่ายๆห้าไม้เท้าเป็นปัญหาเรื้อรัง ปัญหาที่เราแก้กันไม่ได้ หรือมันจุกจิกกวนใจคุณก็ได้นะคะ ราศีตุลลัคนาตุล หรือมีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ทำให้พวกคุณมีปัญหากันด้วย หรือพวกคุณนี่แหละมีปัญหากันเองนะคะสองดาบบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่เป็นสองช้อย บางคนมีสองช้อยให้เลือก หรือบางคนกำลังคิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะ move on ดีกำลังสับสนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ Strength นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์เป็นความรักที่ไปไปกลับกลับเนาะคุณรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกพออยากหยุดพักอยากเบรกแล้วอยากมีการนะคะ Magician อยากให้ได้รับการแก้ไขปัญหา แต่มันอาจจะไม่ยังไม่ถูกแก้นะคะสิบดาบอ่า The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ได้ด้วย คุณอาจจะอยากจบอยากห่างอะไรออกมาที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนเนี่ยจุกจิกกวนใจที่คุณเหนื่อยล้าที่คุณรอ รอว่าเขาจะเอายังไงรอว่าจะเป็นยังไงต่อ The Hermit ชาวกันลัคนากันความรักนี้คุณนิ่ง คุณเงียบ หรือเขาเงียบใส่คุณนะคะ เด็กถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนความรักนี้อาจจะปิดกั้นมีกำแพงหรือแอบสืบแอบส่องกัน หรือบางคนโตแล้วแต่นิสัยเหมือนเด็กก็ได้หรืออารมณ์เหวี่ยงวีนก็ได้นะคะ The Fool คุณอยากจะหลุดจากตรงนี้นะ หรือคุณรักใครก็ตามที่เขาเห็นเราเป็นแค่แบบไม่พัฒนาความสัมพันธ์นะคบมายาวนานแค่ไหนมันก็ไม่ชัดเจน มันไปเรื่อยๆ เอื่อยๆ อืดๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม เราคบกับใครมานาน เราก็อยากได้ความชัดเจนนะคะ อยากมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์มันคืบหน้า บันไดขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามใช่ไหมคะ จนถึงเปิดประตูวิวาห์นะคะ มีหรือเข้าใจกันหรือเป็นแฟนกันไม่ใช่ นับหนึ่งนับสองก็อยู่ตอนนั้นตลอดอย่างเงี้ย มินเข้าใจนะคะว่าทุกคนก็อยากมีการพัฒนาแต่ความสัมพันธ์คุณมันช้ามากที่ผ่านมา ขอดูนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย เขาคิดยังไง รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง หรือคนที่เขาห่างคุณไปแล้วนะคะ โดยทำแพลน บางคนชาวธนูลัคนาธนู บางคนมีความรักที่อยู่แดนไกล บางคนต้องปรับ ต้องเปลี่ยน ต้องจูนเข้าหากัน บางคนไปไปกลับกลับ แต่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน มันไม่ได้ขาดกัน แต่มันแค่ยังไม่ชัดเจนนะคะ สี่ไม้เท้า เขาก็อยากอยู่มั่นคงกับคุณนะ แต่บางท่านนะคะ อืม แปดเหรียญ ความสัมพันธ์นี้เขาก็อยากพัฒนาแต่ช้า เพราะเขาจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน หรือเขามีคนของเขาอยู่ก็ได้นะ สี่ไม้เท้าคือบ้านคือครอบครัว หรือเขาอาจจะมีอีกบ้านหนึ่งก็ได้นะคะ จัตติก ชาวตุลลัคนาตุล ห้าถ้วย เขาก็รู้สึกผิดกับคุณนะ ถ้าคุณเป็นครอบเป็นครัว หรืออยู่กันเป็นครอบครัว หรือไม่ได้อยู่กันครอบครัวก็ได้ค่ะ แต่หมายถึงว่าคุณคบกันนานแล้ว สถานะคืออยู่คบกันมานาน เขาเหมือนเขาอยากตัดสินใจมาเลือกคุณนะ แต่ว่าเขาขอ มันเหมือนมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วย แต่เขาก็รู้สึกเสียดาย อะไรอาวรณ์ รู้สึกผิดกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา สิบไม้เท้า บางคนทำแต่งาน งานเยอะงานมาก บางคนมีกำแพงกั้นสูงมาก หรือบางคนคุยกันมานาน อาจจะทำงานร่วมกันนะคะ ไพ่พวกนี้ หรือเราคบกันมาตั้งนานแล้ว เขาคิดยังไงคุณ เขาก็อยากให้ความชัดเจนอะคุณนะ แต่เขายังให้ไม่ได้ตอนนี้ก็ได้ค่ะ The Fool เพราะตัวเขาก็ยังนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็น เป็นสิ่งที่ดีนะ เป็นคนที่ให้ความสุข เป็นคนที่เลอค่า เป็นคนที่มีค่าแหละ เพราะ The Sun ออก แต่ว่าตัวเขาอาจจะติดขัด ถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีเจ้าของนะคะ มินบอกเลยว่า ตอนนี้เขากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่เขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ เขาคิดว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีแหละนะคะ แต่ว่าเพียงแต่เขายังติดขัดมีปัญหาอาจจะเขามีคนของเขาอยู่ เขาก็เสียดายคุณนะ แต่เขาไม่สามารถชัดเจนได้ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเขาคบกับคุณมานาน เขาก็ยังอยากคบกับคุณไปเรื่อยๆ เพราะตกตำแหน่งความคิดเขาเป็นหกไม้เท้าเห็นไหมคะ อ่า เขาอยากคบกับคุณมานาน เขาอยากคบกับคุณไปเรื่อยๆ แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไป ไปเรื่อยๆนี่แหละ เพราะเขาอาจจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานอยากสร้างความมั่นคง หรือเราต้องปรับต้องจูนอะไรเข้าหากัน หรือเราแตกต่างกันทั้งไม่ ไม่ว่าอายุก็ได้ ไม่ว่าอยู่ไกลกัน หรือเราต้องปรับทัศนคติบางอย่างให้เข้าใจกัน หรือตัวเขานี่แหละค่ะ ยังไม่พร้อมอะไรเลย อยากคบเราไปเรื่อยๆ แต่เขาอยากช้าๆนะคะ แต่ว่าโฟกัสเรื่องอื่นไปก่อน มันตรงกับใครบ้างคะ <laughs> คอมเมนต์บอกมินด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าตรงกับท่านใดบ้าง เดี๋ยวมินขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ชาวราศีตุลลัคนาตุล แนวโน้มจะเป็นยังไงนะคะ คิงถือถ้วยเขายังถือคุณไว้ในมือนะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเห็นไหม ครึ่งหนึ่งของคุณกับเขายังคงตัดกันไม่ขาด ยังคงโหยหากันและกัน ไม่ว่าที่ผ่านมาเป็นอาการน้อยเนื้อต่ำใจ เป็นอาการที่ให้มากกว่าได้รับ หรือมีบางอย่างไม่เข้าใจกัน เขาก็ยังนะคะคิดถึงคุณเหมือนคุณที่ที่คิดถึงเขา มันตัดกันไม่ขาดนะคะ มันยังนึกถึงกัน ยังยังคงคิดถึง ยังคงมีกันและกันครึ่งหนึ่ง มันเหมือนขาดอะไรบางอย่าง หกไม้เท้าแนวโน้มความสัมพันธ์ มันก็ยังเดินหน้านะคะ ไปเรื่อยๆ อืม ไนท์ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดไม้เท้า คิงถือไม้เท้านะคะ The Sun สองไม้เท้า ไนท์ถือถ้วย หกเหรียญ วิว นะคะ The Hermit Queen ถือถ้วยนะคะ อ่า มินไว้ฝั่งนี้เนาะ อ่า นะคะ คืออย่างนี้นะ มินพูดถึงคนโสดก่อน คนโสดนะคะ มินดูไพ่แล้ว คนโสดแนวโน้มความสัมพันธ์ คุณจะพบรักนะคะ ที่เกื้อกูลกันและกัน ห่วงใย เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน คุณอยากได้ความเท่าเทียม อยากมีความรักที่มุมมองที่มองอนาคตไปข้างหน้า เกื้อกูลกันและกัน บางคนจะเข้ามาอาจจะอายุต่างกันกับคุณนะคะ อาจจะอายุน้อย แต่ถ้าเขาอายุเท่าคุณหรือมากแปลว่าหน้าเขาเด็ก หน้าละอ่อนก็ได้นะคะ คุณจะพบเจอความรักที่คนที่ให้ความสุข ให้พลังงาน ให้พลังใจกับคุณ ถ้าคุณรอคนเก่า หก เดือนก็แล้ว หนึ่ง ปีก็แล้ว มินพูดแทนใครไม่ได้ บางคนรอเป็น สอง ปีนะคะ แต่ชีวิตเราคือการ move on เป็นการจบบางอย่าง The World นะคะ เพื่อให้เราได้หมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต ได้เจอคนที่ใช่กว่า อะไรที่มันไม่ใช่ มันจะโดนรีไทร์ไปจากชีวิตเรา เพื่อให้เราได้เจอความรักที่เป็นนะคะ คู่กัลยาณมิตร คู่ที่เป็นโซเมต คู่ที่เกื้อกูลกันและกัน คุณจะเจอคนนั้น Wheel of Fortune นะคะ คือพรหมลิขิตจะให้เจอ แต่ทีนี้การต่อยอด มันก็ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์คุณสองคน เพราะพรหมลิขิตท่านให้เจอกันแล้ว คุณจะสร้าง อ่า อนาคตด้วยกัน มันก็ต้องมีปิยวาจาพูดจากันดีๆ กัลยาณมิตร เกื้อกูลคือช่วยกันนะคะ ช่วยกันก่อร่างสร้างตัว ช่วยกันประคบประหงมความรักของคุณให้สุขให้งอม สร้างบุญกุศลร่วมกัน อันนี้พวกคุณต้องต่อยอดแล้วนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพานะคะ อา อาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์ ทางสายงานหรือทางสายเพื่อน ความรักนะคะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ไม่มีอะไรก้าวกระโดดนะคะ แล้วจะคบกันได้ยาวนานและมั่นคงด้วยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ เป็นข่าวดี แต่สำหรับคนที่ห่างกันมีคู่ ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วไซ พรหมจะลิขิตนะคะ ให้พวกคุณได้ย้อนกลับมา เนาะ มาเริ่มต้นกันใหม่ จะมีการปรับบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ ให้จูนเข้าหากันนะคะ ให้ balance ซึ่งกันและกัน งานเยอะงานมาก หรือความรักนี้มันก็ต้องปรับต้องจูนเข้าหากัน คุณยังไปต่อได้ นะคะ ยังที่มั่นคงได้แต่ช้าๆนะคะ ต้องปรับต้องจูนต้อง balance เข้าหากันเนาะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา การเป็นผู้ให้อย่างเดียวคุณต้องรอรับบ้าง หรือใครที่เป็นผู้รับอย่างเดียวคุณก็ต้องให้คนอื่นบ้าง ไม่ได้แปลว่าให้เงินก็ได้นะคะ ถ้าเรามีน้อยเราก็ให้เอาเอาใจใส่ขอโทษก่อนขอบคุณนะกินข้าวหรือยังทักไปก่อน ขอโทษให้เป็นอีกคนก็ต้องบอกว่าเราก็ขอโทษเหมือนกัน ถ้ามีแต่เราตัวเล็กด้วยกันทั้งคู่ความรักเราจะสุกงอม แต่ถ้ามีแต่แบบตัวใหญ่ๆมีทิฐิมีอีโก้ฉันไม่ขอโทษฉันไม่ผิดอีกคนก็เป็นอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าเราจะไม่มีใครผิดไง <laughs> ใช่ไหมมันก็จะไปกันลำบากนะคะถูกไหมมันจะมีการสื่อสารมันจะมีการได้เคลียร์ใจบางอย่างนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักมินบอกนิดนึงนะคนโสดระวังนะคะไพ่ one night stand ขึ้นคือคุณจะเจอกันแล้วรู้สึกถูกชะตากันมากมันมี passion มีแรงดึงดูดเข้าหากันสูงมาก สามสี่ เดือนแล้วมันจะรู้สึกว่าเราไปไวมีอะไรกันไวแล้วมันจะเหมือนไฟแล้วไหม้ฟางราดด้วยน้ำมันก๊าซอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองคิดดูมันจะพลึบทีเดียว ความสัมพันธ์มันก็จะคล้ายๆว่าหมดโปรโมชั่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้สุกให้งอมให้เรียนรู้บ่มเพาะให้เรารู้นิสัยใจคอกันรู้ถึงข้อดีข้อด้อยของกันและกันเรารับกันได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะความรักมันถึงจะยืนยาวและมั่นคง นะคะมินขออนุญาตเก็บนะ ทีนี้มินขอดูเลขเด่นเลขมงคลบ้างนะคะอันนี้มินเป็นแค่แนวทางนะคะแต่คุณมีโชคอยู่นะคะกับผู้หญิง นะคะ กับญาติผู้ใหญ่กับทางผู้หญิงนะคะที่เป็นเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้นะคะกับคนรักก็ได้เนาะ ขอดูนะคะ เลขเด่นเลขมงคลของชาวราศีตุลลัคนาตุล มีอะไรบ้าง น่ะนะคะทะเบียนรถนะคะ อ่ามีสี่นะคะ อืม The Death นะคะ อืม ไพ่นี้นะคะออกมาที่มินเห็นเนาะ อ่า มีหนึ่งมีหกมีหนึ่งมีเก้านะคะหรือมีสามมีสี่ นะคะคุณ เอาไปจับไปตัดเอานะคะเดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้างชาวราศีตุลลัคนาตุล ไพ่จะแนะนำชาวตุลลัคนาตุลยังไงบ้างนะคะในความรักความสัมพันธ์ สองถ้วยนะคะ สิบไม้เท้า ควีนเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ ไนท์ถือถ้วย คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่นี้บ่งบอกว่านะคะ คนที่มีปัญหาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน กลับมาเคลียร์ใจ กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กลับมาจูนเข้าหากัน ความรักคือความเข้าใจนะคะ สิบไม้เท้า บางคน พัฒนาความสัมพันธ์มานาน คบกันมานาน ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ บางคนงานเยอะงานมากนะคะ มีลดทิฐิลดอีโก้ลงนิดนึงนะคะ ความรัก แต่ว่ามินอยากบอกนิดนึง ไนท์ถือถ้วยจะมีคนมาขอโอกาสจากคุณนะ แต่ถ้าเป็นคนโสดคุณจะมีความรัก คุณเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องการเงินการทอง ถ้าคุณตามใครจนเหนื่อยแล้ว คุณอยู่นิ่งๆ หันกลับมาใส่ใจตัวเอง กลับมารักตัวเอง เพราะคุณเป็นควีนเหรียญ นะคะ ถ้าหมายถึงว่าตัวเราดูแลดีแล้ว ให้มากแล้ว กลับมารัก กลับมาให้ตัวเราด้วยค่ะ ถ้าคนที่เขาจะรักเรา เราแค่อยู่นิ่งๆเฉยๆเขาก็รัก ไม่จำเป็นต้องดิ้นรน นะคะ ปล่อยให้พรหมลิขิต ปล่อยให้โชคชะตา หรือสิ่งใดที่เราทำดีแล้ว ให้เขาเห็นคุณเห็นค่าเรา ถ้าเขาไม่เห็น ขอให้เราเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ถ้าดูดวงส่วนตัว มินพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไว้ในใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะ ค่าครูก็พิมพ์ทิ้งไว้อย่างละเอียด ทักนะคะ เสิร์ชหามินแล้วก็ทักเข้ามาจะมีแอดมินคอยตอบ แต่ถ้าตอบช้าแปลว่ามินนะคะ ที่ทำงานคนเดียว มินขออภัยด้วย แต่ถ้าไม่ตอบทั้งวันเลย ทำไมหมอไม่ตอบ แปลว่าไลน์ไม่เด้งนะคะ เพื่อนๆค่ะ แต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นมีแต่ว่าน้อยมากนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ